สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ sunvo pokemon ฮะ ก็มาอยู่ใน part ที่สองนะฮะ ซึ่งวันนี้มีข่าวดีมากเลย ดูเพชรผม ดูเพชรผม สองพันห้าร้อยสี่ฮะ แล้ววันนี้ครับผมไม่ได้มาตัวเปล่าฮะ นอกจากเลยว่าผมจะขึ้นแล้วนะฮะ อีกนิดเดียวเดี๋ยวผมก็จะขึ้นแล้ว แล้วมาดูที่กิจกรรมฮะ เอออะไรอะสุ่มสิบครั้งที่ไหนอะ หมดแล้วเหรอ อ๋อนึกว่ายังมีอยู่เนี่ย ถ้ามันแลกให้มิวทูอ่ะ เออ ผมก็คิดว่ามีอยู่นะฮะ ผมก็เลยจะมาหมุนสิบครั้ง นะฮะ หมุนสิบครั้งแม่งเลยนะฮะ คือ การที่เราจะหมุนเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีแบบว่าสุ่มไปเลยนะอย่างนั้นไม่เอาฮะ มัน มันเสี่ยงเกินไปฮะ ผมก็จะเอาอย่างนี้ฮะ มีสามหลักการครับ คือวิ่งรอบสนามนี้สามรอบครับ แล้วก็ไปสลับนี่ครับวนอ่ะ เออ ระดับสูงระดับต่ำ สูงระดับสูงแล้วระดับต่ำนะ อย่างละสิบครั้งฮะ สลับกันอ่ะสิบครั้งฮะ ถ้าอย่างนั้นฮะ ถ้าอย่างนั้นไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะสามครั้งไอ้ วิ่งรอบสามครั้งแล้วก็ วิ่งรอบสามครั้งแล้วก็กด สลับไปสลับมาอีกสิบครั้งก็เลยเป็นสิบสามนะฮะ สิบสามเนี่ยเป็นเลขมงคลนะฮะ แต่พอพอมาแปลมันแปล พอมาแปลในภาษาจีนแม่งสึกเป็นคำว่าผีสัตว์ ซึ่งเราก็จะให้ดวงวิญญาณของโกรสนะฮะ โกรสที่เราได้มานะฮะ เราก็จะ นี่ฮะ เออ เปลี่ยนฮะ นี่ฮะ เนี่ย แล้วเราก็เพิ่มความสนิทฮะ โอเค อ่ะต้องถึงสิบก่อน โอเคครับ หลังจากนี้ฮะ ก็ไปที่กลุ่ม ตั้งตัวนี้ฮะ ให้เป็นตัวติดตามฮะ นี่ฮะ หมายเลขสิบสามของเราวันนี้แปลว่าผีฮะ ผีฮะ โกสฮะ คือโกสเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะ คือ มัน คือร่างสุดท้ายของมันอ่ะ มันจะเอาไปเกงก้าเว้ย แล้วมันมีร่างเมกาแล้วตอนเนี้ย ผมก็เลยจะคิดว่าจะเอามันให้เป็นเกงก้า เอาโอ้โห โอ้โห แหลกครับ โอ้แหลกครับ โอ้ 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 ช้าเลยครับ รอแป๊บนึงฮะ โอเคครับ มาแล้วอะ นี่รอบสุดท้ายแล้วฮะ คือตอนนี้ผมเล่นในมือถือครับ เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน ในคอมนะฮะ โอเคครับ ครบสามรอบนะฮะ แล้วนี่ฮะ เราเราจะมี ขั้นตอนที่สองฮะ เดี๋ยวพึ่งฮะ ให้เราครับ มายืนอยู่ ตรงไหนก็ได้ฮะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ คนที่มีปุ่มอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เฮ้ย ไม่ได้หมายถึงแก นี่ฮะ มือยืนตรงให้ตรงช่องนะ โอเคครับ อย่างนี้ฮะ แล้วเราก็กดไปที่ดัดแปลงครับ กดเริ่มที่หมุนธรรมดาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฮะ พอมาถึงตอนนี้ฮะ ให้เรากดตรง ตัวโปเกมอนเทพฮะ คือบอกไปว่า ใครรู้จักจุจี้จุ่มไอ้นี่มัง จุ่มแจะอะไรอะ นั่นแหละฮะ จุ่มแจะไม่เขือมีไว้ให้เราดูไอ้อะไรนั่นแหละฮะ ใครจะท่องก็ท่องนะ ผมไม่ท่องดีกว่าขี้เกียจท่อง ท่องจำไม่ได้ฮะ เริ่มนะฮะ อือตัวแรก ตัวแรกอือสไป <laughs> โอ้แต่ยังไงก็ได้ตัวระบาดสูงมานะฮะ โอ้ ได้นี่มา ชิปเมตาคอร์สนะฮะ แต่ยังไงก็ได้การ์ดม่วง แล้วก็ตัวระดับสูง สไปซ์เนี่ยกูคงต้องไปรวมแน่เลย โอเควันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะ และอย่าลืมนะฮะ และอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมติดตามช่องคุณตองตองเพจเจเชเพื่อนของผมเองฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ